ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับ มาพบกับ Khiw Channel นะครับวันนี้ บรรยากาศดีมากของ สวนพุทธมณฑลสาย 4นะฮะ แต่เสียดายข้างในเขายังไม่เปิดให้เข้านะครับ ได้มาถ่ายข้างนอกนี่แหละ ว่าจะมาลอง อุปกรณ์ใหม่ครับ ในการถ่าย เพื่อที่จะพัฒนาคลิป ให้ดี ขึ้นไปนะครับ ด้วยงบประมาณ 300 นิดๆนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ ขอ กำลังแรงใจนะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง นี่ครับ เราสั่งมาจาก Lazada สำหรับมือใหม่อย่างเรา ครับนี่นะครับจะเป็น อุปกรณ์กันสั่นนะครับที่สั่งมาจาก Lazada ครับ วันนี้เราจะลองมาถ่ายที่ สวนพุทธมณฑลดูครับ ราคา ย่อมเยา325 บาท ประมาณนี้ เราจะมาลองใช้ตัวนี้ถ่ายด้วยนะครับเดินถ่ายดู ว่ามันจะ เหมาะสำหรับเราหรือเปล่านะครับ ครับนี่ครับที่เราประกอบเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายโดยใช้ ที่กันสั่นตัวนี้ดูครับ ในงบราคา300ครับทีนี้เราลองใช้ไม้ถ่ายนะครับ ไม้กันสั่นที่เราสั่งมาจาก Lazada ไม่รู้จะเป็นไง ทำไมมันดูโยกเยกขนาดนี้เดี๋ยวลองปรับใหม่ นะครับบรรยากาศ ยามเย็นครับ มือใหม่อย่างเราจะใช้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่เป็นหรอกครับ ต้องหัด เพราะมือเรายังไม่ได้ มีนก บรรยากาศเย็นร่มรื่นดีนะครับ แต่เสียดายข้างในเขายังไม่ให้เข้านะครับ ยามเย็นนี้เรามานั่งพักผ่อน มีคนมา พักผ่อนกันเยอะครับ เดี๋ยวจะต้องลองหัดใช้ไม้นี่แหละครับ เพื่อที่จะพัฒนาคลิป ต่อไป จะลองใช้ดูครับ แต่ถือนานๆก็ ปวดแขนเหมือนกันนะฮะ ครับที่นี่ก็จะมีคนมาให้อาหารปลานะครับ นี่จะมีปลาเยอะ เต่าก็มี เราจะมาลองวิ่งดู ว่าใช้ได้ปะ ทำไร ขโมยอะไรครับ บอกจะมาวิ่ง มาหาเก็บอะไรกินแหละ เสียดายนะครับ เราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ เขายังไม่ให้เข้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนให้อาหารปลาเรื่อยๆ ดูแล้วกล้องก็ยังโยกไปโยกมาอยู่ ไม่รู้จะปรับยังไง เดี๋ยวต้องหัดใหม่ครับ ตรงนี้นะครับที่เขามาให้อาหารปลา มันก็จะมีปลา หัวเต่าอ่ะ
เต่าตัวเบ้อเร่อเลย
กินผักไง
เต่า หัวเต่าขึ้นโตขึ้น นั่นน่ะนะเต่าเห็นไหม แมงลอยมา ลุ้นลุ้นลุ้นกินได้ไหมกินได้ไหม กินได้ไหม อาย
เอาไปเอาขนมใครมา
เอามันหล่นที่ของหกมันหก นี่ซื้อมาเก็บเอา
ขโมยขนมเข้ามาเนี่ย
เก็บเอา เขาใส่ไม่หมด
โอ้ปลาตัวเริ่มเลย
เต่า นี่ก็นู่น นะนู่นหัวเต่าเธอ กำลังมากำลังมากำลังมาปลาสับแยก
นั่นอันนั้นอะไรวะ
อะไร ไม่ขอนไม้
ว่าหลังไอ้เข้ป่ะ
กินด้วย อุ้ยกินไปละ สายแยก นี่คือ นู่น กำลังมา
เดี๋ยวจะต้องหัดใช้ไปเรื่อยๆนะครับไม้นะ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่
นี่พี่คิว
ฮะ
พี่คิวตัวเบลอเลย นี่ ไปแล้ว
เต่า
นี่ ตัวเบลอเลย
เต่ากินนี่ขนมเนี่ย
เออมันกินขนมนี่มาแล้วนี่ ตัวเบลอเลย หล่อน ยิ้มสวิงนะ ใส่เลยขา
เย็นเย็นเย็น อากาศเย็นมาก
นี่มาแล้ว เราก็ได้สองหัวเลย
มันก็มารุมตรงนี้แล้วคนเอาอาหารมาให้มันตรงเนี้ย
เห็นต่อเขาจะเรื่อง
เราจะมาลองวิ่งกันอีกทีครับ เดี๋ยวตั้งไม้ใหม่อ่ะ ทำไมโยกเยก เราต้องฝืนเบรกนิดนึงว่า ลองวิ่งแล้วครับ ในการสมดุลก็ยังตั้งไม่ค่อยจะเป็นแล้วครับ มีการเซเล็กน้อย นี่เป็นบรรยากาศตอน 5:30 นะครับ ที่สวนพุทธมณฑลสาย 4บรรยากาศแถวนี้ก็น่านอนนะครับ ใกล้เวลาแล้ว 6 โมง วันนี้เรามาลองไม้กันสั่นดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปพัฒนาในการใช้ต่อไปนะครับ ไม้ประมาณนี้ก็คงจะเหมาะกับเรานี่ครับ มือใหม่ เราไม่ใช่มืออาชีพ เพิ่งหัดทำ YouTube ยังไม่มีรายได้ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นี้ก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับ มือใหม่อย่างเรา แต่ถ้าสำหรับมือโปรแล้วก็คงจะ ไม่ใช่อะครับ มีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ ครับวันนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในทำคลิปต่อไปต่อครับ สวัสดีครับ